สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับมาม่ากันเป็นประจำเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้มาม่าจะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูทานเล่นค่ะ เมนูนี้เป็นเมนูใหม่นะคะ มาม่าเพิ่งคิดได้วันนี้เองค่ะ รสชาติหอมมันนะคะ แล้วก็กรอบ ให้เพื่อนๆฟังเสียงความกรอบค่ะ
มาก
กรอบมากๆเลยค่ะ แล้วก็รสชาตินะคะ
อืม
ว้าวสุดๆเลยค่ะ
สุดยอด
วิธีการทำและส่วนผสมง่ายมากๆนะคะ มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
อืมสุดยอด อร่อยมาก
ที่เพื่อนๆต้องใช้นะคะ ก็จะมีครีมชีสค่ะ มาม่าจะใช้อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยกรัมนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลป่นลงไปค่ะ มาม่าใช้อยู่แค่หนึ่งช้อนก็พอแล้วค่ะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆนะคะ ผสมให้เข้ากันได้ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ให้เพื่อนๆเตรียมไข่ไก่นะคะ หนึ่งฟองค่ะ ตีผสมเอาไว้ก่อนค่ะ แล้วก็จะมีแผ่นปอเปี๊ยะค่ะ มาม่าใช้เป็นแผ่นขนาดใหญ่นะคะ หรือเพื่อนๆจะใช้เป็นแผ่นขนาดเล็กก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ มาม่าจะใส่ครีมชีสลงไปค่ะ ให้เพื่อนๆกะเอานะคะ ก้อนละประมาณหนึ่งช้อนค่ะ มาม่าจะใส่ลงไปทั้งหมดสี่จุดนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาม่าจะใช้มอสซาเรลล่าชีสค่ะ วางลงไปด้านบนนะคะ เพื่อนๆใส่เอาตามที่ชอบเลยนะคะ ใส่เท่าไหร่ก็ได้ค่ะจากนั้นมาม่าจะใส่พาเมซานชีสลงไปเล็กน้อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนำแผ่นปอเปี๊ยะอีกแผ่นหนึ่งนะคะ มาประกบลงไปค่ะ จัดระเบียบให้ดีนะคะ ให้เท่ากันนะคะ ทั้งสี่มุมค่ะ แล้วก็ใช้ฝ่ามือกดนะคะ ให้ตัวชีสเนี่ยแบนลงแบบนี้ค่ะจากนั้นก็ให้นำมีดนะคะ หรือกรรไกรก็ได้ค่ะ มาตัดออกนะคะ เป็นสี่ชิ้น เพื่อนๆจะทำเป็นอีกแบบง่ายๆก็ได้นะคะ ใช้แผ่นเดียวค่ะ แล้วก็ทำแค่สองจุดพอนะคะ แล้วก็พับครึ่งเอาเลยค่ะจากนั้นให้นำแผ่นปอเปี๊ยะค่ะ นำไปชุบลงในไข่นะคะ ให้ชุ่มๆเลยนะคะ ทั้งสองด้านค่ะ จากนั้นก็นำไปคลุกกับพาเมซานชีสค่ะ ได้ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นเราจะนำไปทอดกันนะคะ ให้เพื่อนๆตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันพอประมาณค่ะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ เราจะใช้เป็นไฟกลางค่อนอ่อนค่ะ ให้เพื่อนๆทอดไปเรื่อยๆนะคะ รอจนกว่าชีสจะเริ่มเหลืองขึ้นค่ะ แล้วจึงกลับด้านแบบนี้ค่ะ แล้วทอดจนกว่าจะเหลืองกรอบทั้งสองด้านนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สีเหลืองสวยกรอบน่ากินมากๆเลยค่ะ แค่นี้เราก็จะมีเมนูของว่างไว้ทานเล่นๆกันแล้วค่ะ เป็นเมนูชีสอีกเมนูหนึ่งนะคะ ที่ทำง่ายแล้วก็กรอบมันอร่อยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆที่ชอบชีสกันอยู่แล้วนะคะ มาม่าขอบอกเลยว่าห้ามพลาดเลยนะคะ ต้องไปลองทำตามกันดูค่ะ มาม่าขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะคะที่เข้ามารับชมคลิปจนถึงตอนนี้ค่ะ
มาก อืม สุดยอด
มาม่าขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกซับสไครบ์
อืมสุดยอด อร่อยมาก
ทุกคอมเมนต์ และทุกกำลังใจที่เพื่อนๆมีให้กันด้วยนะคะ ก่อนจะจากกันไปคลิปนี้หากเพื่อนๆถูกใจก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูค่ะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปต่อไปของมาม่าค่ะ สำหรับคลิปนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ